ไปซองมึงอีกบัตรสอง นี่อีก เอ้า
ฮะ
อืม
มันมาตาใสบาทเดียวซั่น
มาเทละตัว
เอ้า
อืม
มามีอีก
ครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อ
คร
สวัสดีครับพ่อครับผม
ับสวัสดีครับเอฟ ซี ทั้งหลาย
ครับผมหมอทำ
สวัสดีพ่อหมอธรรมครับผมเนาะ
อืม
ครับพ่อมาทำ
อ่างวดที่ดาไปตึกแห
อืม
ได้ปลาตัวบักใหญ่
<laughs>
อื้อแหออก บ่เอาแหซะพี่น้องเอ้ยไปเอาแตาปลาซะบัดนี่
เออ อยู่ในฝันยังรักษาศีลอยู่
เออในฝันกันรักษากินอยู่
เออ
เออ
อืม
โอ้ เขาตัวหนึ่ง
เอาตัวหนึ่งตัวเดียว
เพราะว่าหึงแหออกได้
เออแหออก
บ่เอาปลาให้ผู้อื่น
แต่ว่ารอบนี้ก็สันๆเน้นๆเด้
อ่า
ฮะ
เออ
เอาสันๆเน้นๆบ่
เอ้า
เอา
บ่ยะบ่เหยืดบ่ยาว
นี่เลย
เออ เพราะว่า
เอา
เพิ่งฝันบ่หรือว่าฝันโดนนะ
เออ
บ่
เป็นเป็นฝันบ่ครับคือเป็นยังไง
ฝัน ฝันฝันมันกับแบบว่า
เป็นไง
มันน่ะอันเอาหาเอาบ่ได้เลยนะ
ฮะ
เออ
โอ้
เป็นไง
ย เจ้ามือก็ บ่เอาแหม
อืม
เอ้า
อ๋อ
หายากหลายตัวนี้
ว่า
เที่ยงเลยบ่
ตายว่าโอ้ยคิดยากไปกับผู้ดี
โอ
โอ้้
อืมไปหามาแล้ว
ไปกับผู้ดี
ไปหามาแล้ว
ไป ไปไปหาร้านเขาพุ่นแล้วล่ะ
โอ
โอ้้
เขาร้านเขาว่าบ่เอา
อืม
อันเจ้ามาซื้อคือเก่าก็บ่เอา
เออ
คือ
ว่าซั่น <laughs> บ่เอาว่าซั่น
โอ้คือมาอยู่เอามาเอา
ให้ซื้อแบบใหม่ จังสิเอา
เอา
โอ้
ซื้อแบบไหนแบบไม่แบบเก่าพอ
เขาให้บนล่างความกลับความ
โอ
รูดให้รูดความให้
้ เออ
โอ้ให้
รูดเบิดความละ
เขาให้เอาเบิดทุกตัว
เอาบ่ซื้อตัวบังคับนะ
<laughs>
น้อยๆแค่ๆ
ป้า
ครับผม
บ่บ่
ก็จะมาให้หลายปานนี้มันก็เบิดจักพันแล้วซั่นดอกนี่
เออ
อืม
บ่ไหวแล้ว
เออครับผม ว่าเดี๋ยวแข็งแข็งอยู่ว่าเดีย
เขาบ่ให้ซื้อ
ครับผม
บ่ซื้อก็บ่ซื้อซั่นดอก
เป็นเลขฝันบ่พ่อหรือว่าเป็นเลขเป็นนั่งเอา
<coughs>
ก็เป็นเลขฝันนี่ล่ะ
โอ้ฝัน
อืม
หามหื้อแห่อีกได้ครับมันไปหาป่า
เออห่อเอาเด้อแหบัดนี้
เออ
เออ
ไปตุ่มเอาเด้อ
<laughs> เออ
เออ
ฝันจังไดพ่อ
เออ ฝันว่าไปหาไปน้ำมูนี่ล่ะ
อ่ะ
อืม
ไปน้ำมูไป ไปภาวนาน้ำปลาซ่า
โอ้
อ๋อ
เออ
ให้ฝันก็ได้
เอาพี่น้องงวดนี่เขาป้าสาด้วยครับ
เออ
เออ
เขาปลาซ่าว่าด้วยเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดกุฏิไว้ถาแล้ว
งวดที่แล้วลงน้ำตึกแห
โอ
อื
้
ม
กุฏิกรรมฐาน
อืม
มีมีสี่หลัง
อื
อืม
ม
จะไปอยู่หลังในอยู่หลังนอกๆนี่ว่าซั่น
อ๋อ
มีสี่หลังเจ้ารักษาฝนตกฟ้าฝนลง ล่มอีหยังเจ้าก็อย่าหนีให้เจ้ารักษาอยู่นี่ว่าซั่น
อ๋อ
ห่วย มันมีน้ำบ่ล่ะอยู่ปราสาทจังสิมีน้ำกินบ่ล่ะว่าซั่น
โอ้ตั้งแต่มาอยู่ติ
แล้วไปซองเบิ่งไปซองเบิ่งน้ำ ห่วยน้ำคือยังบ่หลายว่าซั่น
เออ
บ่หลายก็อยู่ได้อยู่ดอกว่าซั่น
เออ
อ๋ออยู่ซ้ำนี่ละปลาก็มีอยู่ดอกว่าซั่น
เออ
อืม
ก็เลยไปซองเบิ่งเออก็ยังบ่หลายตัวยังตัวเดียวหรือจังใดเนี่ย
อืม
ก็เลยว่า เอาเฮ็ดจังใดบาดหมู่เจ้าสิเมื่อนี้จากแล้วซั่น
เออ
โอ้
เจ้าอยู่ได้อบ้านเจ้าอยู่เฝ้าอยู่นี่ลมฝนก็บ่ต้องหนีว่าซั่น
โอ
โอ้
้
เออห่วยวันนี้ก็วันนี้คันให้สิอยู่กรรมฐานนี่ดอก
ครับผม
แฮงมักอยู่แล้วแนวจังซี่
เออ
บาดนี้ มาคนนี้เบิดแล้วย่างไปซองมึง ย่างไปซองมึงน้ำก็นั่ง
อืม
อืม
พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ ย่างไปล่มมาแห้งแห้ง
เออ
ที่
ล่มบึ้มบึ้มมาไปซองมึง น้ำ
อ่า
ปลาเลี้ยตัวเดียว
เอา
อืม
ว้าย ไปซองมึงอีกบัดซอง นี่อีกเอ้า
ฮะ
อืม
มันมาตาใสบาดเดียวซั่น
มาเทละตัว
เอา
อืม
มามีอีก
ปลา
เออ
มาเพิ่มบ่
มันมาเพิ่มปลาอันเก่าแล้วปลาคอได้บัดนี้
อืม
เออ
มันมีสองตัวบัดนี้
โอ้
อืม
เว้ย เอาสองตัวก็อยู่น้ำกันนี่แหละแต่เฮาน่ะตายก็ตายน้ำกันแหละอยู่ก็อยู่ซำนี้แหละบ่กินมื้อเจ้าดอกกันดอก
เออ อืม
เออ
ข่อยกรรมฐานเขาบ่กินดอกกันดอก
โอ
เอ้อ
เออ แต่มีสองตัวอยู่ในบวก
อืม
อยู่ใกล้ๆปราสาทข้างๆปราสาท
ครับ
ครับผม
อ้าวกรรมฐานอยู่นี่แหละจักเดือนกันนะวะ
เอ
อืม
มา
อ
เขาก็ให้อยู่หันเขามาจอบเบิ่งไหม
เออ
เออซุ่มให้ซุ่มไปให้อยู่
โอ้ อ่า ส้มให้อยู่ให้ไปอยู่
ครับ
อืม
อุ้ยเพิ่นยังอยู่อยู่ตัวนี้ว่าซั่น
โอ
เออ
เพิ่นเฮารักษากุฏิให้เพิ่นเด้อสี่หลังนี่ว่าซั่น
้
อืม
กุฏิสี่หลัง
กุฏิสี่หลัง
โอ
อืม้
สีมุงหญ้าสี่หลังเขาเฮ็ดไว้ให้
ครับ
ครับ
เออเจ้ามุเจ้าบ่หนีข้อยก็สิอยู่นี่ล่ะจนว่ากุฏิห่างว่าซั่น
อื
อืม
เออ
ม
ข้อยก็เลยป้าตื่นขึ้นมา
อืม
มันต้องสิบ่ยากจักเม็ดนะกุฏิสี่หลังนี่ซั่นดอก
ครับ
อ่า
เออกุฏิสี่หลัง ให้ก็อยู่ปราสาทก็อยู่ได้อยู่นี่ ป้าปูเฮาไปลองมันกันนะวะ
เออ
เออ
ซื้อเจ้ามือขอซื้อเลขเนี่ย
เออ
อืม
ซื้อเลขเลย ห่วยครัวเดียวว่าเอาเด้อว่าซั่นผู้เดียวว่าเอา
เออ
โอ
ต้องให้ซื้อตั้งแต่แปดศูนย์ฮอดชุดชุดแปดฮอด
้ เออ
เออ
แปดเก้าจัง
โอ้ยาวปัดเลย
แล้วก็กลับพร้อม
จักสิเอา
ให้รูดพร้อมบนล่างพร้อมจังจะเอา
โอ้คือสุด
เออ
วางได้ละปูกันเฮาพ่อบ่
เออ
เออ
บ่บ่บ่ไหวดอกปานนี้มันสิบ่บ่บ่พ่ออีหลีแล้วว่าซั่น
เออ
เออ โอ้
โอ้ยให้คือจะให้ลงแบบนี้ว่าซั่นโอ้ยก็บ่แบบนี้บ่ขายว่าซั่น
โอ
เออ้
ห่วย บ่ขายก็บ่ได้ซื้อแล้วซั่นมันสิเบิดหลายได้กันแบบจังซี่ซั่นดอก
ครับผมอืม
อ่า
กลับคืนมา
โอ
บ่ได้ซื้อ
อื้ ม
บ่ได้ซื้อเลย
อืม
สิไปเอาตัวไหนพอสิไปหาหยิบตัวไหนวะครับ
สิซื้อแปดสองเด้
ฮะ
สิไปซื้อแปดสอง
อืม
ปลาสองตัวได้อยู่ในหนองกันอยู่ในห้วยอยู่ใน
เออ
สางกัน
ไม่สั่งเอ้า
เออ
ศูนย์มีป่ะพอ
นี่นี่ปลาสองตัวอยู่ในหันสิไปซื้อแปดสองเขาบ่ยอม
โอ้
โอ
เขาสิให้เอาลูดเบิดเล้ยนะแล้วก็บนล่างกลับพร้อม
โอ้คือคือเอาคือเอาแตะปลาสองตัว
เอาแต่ปลาสองตัว
กุฏิสีหลังก็บอกว่า
สีหลังมันก็เขาสั่งกุฏิได้นั่นมันสั่งแล้วแล้ว
โอ้ เขามีให้แล้ว
อ่าเขามีให้แล้ว
อืม
บาทเขาบ่เขาบ่ให้ซื้อ
อืม
อืม
อันเจ้าสิซื้อทีละตัวสองตัวบ่ได้เขาว่า
เออเออ
เจ้ามือบ่รับ
อ่า
อืม
อ้าวผู้ใดมาซื้อเจ้ารับบ่ซั่นนะว่าซั่น
ลอตเตอรี่แล้วพ่อ
ให้ว่าคือกันเบิด
เออ
โอ้
โอ้เขาบอกขายเลยลอตเตอรี่
หาลอตเตอรี่
เมื่อนั้นคนไปหลายๆไปน้องข่อยไป
อืมครับผม
ที่
ไปหลายไปเขาบ่ให้ซื้อ เขาให้ซื้อแบบผู้ใดอยากซื้อก็ต้องรูด
อืม โอ
ว้า
รูด้แล้วก็ให้บนล่างพร้อม
วธรรมดา โอ้
เออ
แล้วก็ให้กลับพร้อม
อืม โอ
อื้ ม
คันสั้นจังจังสิได้ว่าซั่นเขาว่า
ครับอืม
อันสร้างพ่อบ่ตีบ่
ก็สร้างมันละสร้างมันมีอยู่ มีป่าสองตัวหนึง
อะไรบ่บ่ตีสร้างใส่พร้อมบ่
อืม
บ่บ่
บ่เอาสามตัวบ่
บ่
เอาแค่สองตัวเท่านั้น
เอาสองตัวแปดสองเท่านั้น
อืม
โอ
ละ
อื้ม
โอ
แปดสองอย่างเดียว้
สองเดียว
เอาหนึ่งแปดหนึ่ง
อ่า
แปดสองพี่น้อง
มีป่าสองตัว
เอา
อืม
โอ้
บ่หลายดอกของเพิ่น
โอ้ไปซองเห็นก็คือเห็นปลาสองตัว
ไปกัน เอาเงินเอามาเบิ่งกันน่ะปู่ บ่เงินบ่พอ
อืม
โอ้หมากบ่ถึงหมากบ่ถึง
บ่พอแล้วก็ได้ลุ้นด้วย
มากก็ถึงนะแปดสองตัวเดียว
อ่า
เออให้แปดสองคู่เดียว
อืม
โอ้
ไป
โอ้ บ่ตีใส่สามตัวเลย
ผู้ใดหาได้ก็หาสลากกินแบ่งคุณพ่อเตรียมจะจบ
บ่เอาสามตัวเอาสองตัวพ่อนะพ่อเนาะ
ชมมันก็บ่เอา
แขนแขนเลยเนาะ
ลักแปดค่อยบ่เอามันว่า
อืม
ไม่มีขายไม่รับ
เห็นว่า ลอตเตอรี่เขาบ่มีขายให้
อ่า
อืม คันซื้อเอาวัดนี่เขาเขาสิขายให้
เออครับ
มันมารับด้วยแล้ว
คันหลุดเด้
เออคันรูดเขาเขาสิขายให้ว่าซั่นว่า
อันลวดจังสิให้
ถ้าว่าซั่นเขาสิเอาไว้ทะรุ่นเองที่พ่อ
<laughs>
บ่เอา
โอ
เออ
เกี่ยงแพง้แล้วว่าจะทอตัวเดียว
เออเกี้ยงแพงแล้ว
ผู้ใดหาได้ก็หา
เออ
บ่ได้ดอก
คนละใบสองใบ
อืม
คือฝันมาได้เป็นเข้าเจ้าให้ไปวิปัสสนาอยู่กลางปราสาท
ได้แล้วมันเบิดแล้ว
อืม
ผู้เดียวพร้อม
เออผู้เดียว
ผู้เดียว
อืม
สร้างกุฏิให้สี่หลัง
เออสีหลัง
อืม
เอ
อืมอ๋อมันมันมันก็มีสีอยู่แล้วเด้อเนาะ
อ เออ
เพราะว่าเราบ่เอาว่าซั่นว่า
อืมเพิ่นมัก
มันมีอยู่แล้วว่าซั่น
เขามันมีอยู่แล้วเขาสั่ง
เพิ่นเอาแขนแขนนี่สิแหละเพิ่น
เออ
เออ เอาของชีแล้วง่ายๆ
อืม เออ
อืม
แต่นี่ก็ยังซื้อบ่ได้อยู่
อืม
อืม
ยังหาบ่ได้อยู่ติ
เอาอีกจังน้อยเด้อพ่อ
มันมันสิบ่แปดแปดสองสิพอ
ครับ
อืมเอาตาม
อืม
อืมเอาเอาตามเพิ่นนั่นแหละเนาะ
เพิ่นนี่แหละ เออเพิ่นเพิ่น
อืม
งบหน่อย
อืมคนงบหน่อย
เออ
อืม
อืม
นะแปดสองสองแปด
ครับ
กันได้สุดพี่น้องแต่เพิ่นวงกลุ่มแปดสอง
เออ
อ่า
มาพร้อมกลุ่มสุดท้ายพร้อมนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
เอฟซีสิหาได้บ่ตอนนั้นล่ะ
เออ
เออ
เฝ้า คนละใบสองใบ
ขึ้นอยู่กับวาสนาเนาะพ่อเนาะ
เออ
เออ
ถ้ามันมาออกตามความฝันพ่อนี่เนาะ
นั่นแล้ว
อ่า
ครับ
คือบ่ได้ก็งวดรุ่นก็จังว่า
ซื้อ
เออยัง
เออซื้อบ่ได้
กันใหม่
ว่ากันไหม
ก็จะเป็นแล้วเนาะ
เออ
อ่า
เพราะว่าให้เมืองก้อนออก
เออ เออ
เออมันก็ดอก
ครับผม
เออ
ตัวเดียว
อืมตัวเดียวโคโลครับพี่ครับ
แปดสองนี่แหละพี่น้อง
คือแปลตามความฝันของคุณพ่อเพิ่น
อืม
ค่ะ
ครับผมอืม
อืม
พอเพิ่นเว้ามาจังไดก็เอาตามนั้นนะครับเนาะ
เออ
อ่าเดี๋ยวคันผู้ เอฟ ซี อยากได้ก็เอาไปใช้เนาะครับเนาะ
เออใช่
อ่า
เออเทิงสร้างเทิง
อ่า
เออ
เอ่อกุฏิ
อ่า
เออ
เอาสร้าง
ไปแปลเอาความฝัน
ไปแปลเอาครับผมอืม
เออเดี๋ยวเออ
อืม
อยากได้สามตัวก็เอาอยู่นี่ก็สามตัวด้วยครับนี่สองสองแปดกับแปดแปดสองก็คือกันเด้อ
นี่ละ เออนี่ละ เออเออละ
แต่ว่าป่านี่คือขังไว้แล้วว่าเถอะ
ป่ามันอยู่แล้วว่า
เออ
เออ
ป่ามันอยู่ในสั่งได้อยู่แล้ว
มัน
อยู่
ครับ
อยู่แล้ว
ในสร้างนี้บ่ได้แล้ว
เอออยู่นี้ไปแล้ว
อืม
เฮ็ดจังไดก็ไปบ่ได้บ่ยาง
เออ
เออ
อืม
คือว่าหันบ่ได้หื้อแหก็เลยบ่ได้หลุดไปซ้ำ
โอ้ยคือแหออกเนาะ
<laughs>
เนี่ย
เออ
โอ้
แต่ว่ารอบนี้ยังซื้อยาก
คันบ่ เออ
เออ มันคือยากอีกติ
รอบนี้ซื้อบ่ได้เลย
เออได้ ได้สองตัวก็ซื้อยากอีกบ่พอ
อืม
บ่ได้เขาบ่ขายเลย
โอ้ครับผมอืม
เอาผู้ทางอื่นทางไกลผู้
ครับ
หยิบลอตเตอรี่ก็หาไว้ได้อพี่น้องเด้อเลข
ครับผม
งบน้อยห้ามพลาด
โอ้ยหาได้บ่นอลอตเตอรี่
อืม
เออ งบน้อยห้ามพลาด
<laughs> เออ ครับผมอืม
อืม
เนาะ
สำหรับผู้งบหน่อยเนาะครับเนาะ
เป็นแนวทาง
อ่าแนวทาง
เออ
ครับเป็นแนวทางไว้ครับ
แนว
เอฟ ซี ครับ
อืมแนวทาง
อ่า
อ่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้องชื่อของมันเป็นประกาศ
ครับผม ครับผม
เนาะ
ครับ
สำหรับข้อ
ผู้ใหญ่หยิบได้ก็ขอให้เฮงเฮงให้
พ่อหมอทำ
ครับ
เฮงเฮงรวยรวย
อืม ครับผม
อ่า
เออ
อืมครับ
ให้เฮงเฮงรวยรวยให้ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน
ครับผม
เออขอให้มีความสุขอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุครับผม
อ่า ละ
อ่า
อ่า
อืม
โศกโศกมันมัน
ตามนั้น
ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็สบายแล้ว
เฮงๆรวยๆปังปังครับวิซีครับผม
อืม
เอาขอบคุณพ่อหมอทำเป็นหลายๆได้อพี่น้อง
อืม
อืม
ด้วยสำหรับ